นี้ก็มากันแบบด่วนๆอีกแล้วครับผม มีคนหลายๆคนยังไม่เข้าใจเรื่องยางตายนึ่งครับผม ยางตายนึ่งคืออะไรยางตายนึ่งเป็นแบบไหน หลายๆคนยังถามมาว่า ยางตายนึ่ง รักษาอย่างไรยางตายนึ่งต้องทำอย่างไร เรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับผมยางตายนึ่งคืออะไร คำว่ายางตายนึ่งหรือยางไม่ออก มันคนละเรื่องกัน ยางตายนึ่งคือ ยางที่กรีดตรงไหนไม่มีน้ำยาง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโรคเปลือกแห้งนั่นเองครับผมไม่ว่าท่านจะกรีดตรงไหนไม่ว่าท่านจะกรีดข้างบนไม่ว่าท่านจะกรีดข้างล่างยางก็ไม่ออกนั่นคือตายนึ่ง ซึ่งอาการตายนึ่งจะรักษาไม่ได้ ตายนึ่งจะเป็นอยู่สองประเภทที่เราเรียกว่าประเภทใหญ่ๆเลยคือตายนึ่งเพราะสายพันธุ์ ตายนึ่งเพราะสายพันธุ์ อยู่ๆกรีดไปยางไม่ออกและก็ไม่ออกตลอดกาลนั่นคือตายนึ่งเพราะสายพันธุ์มันตายเอง แต่ตายนึ่งเพราะเชื้อโรคเชื้อราคือยังมียางออกกาปริบกาปรอย พวกนี้เมื่อที่เรารักษาเชื้อโรคเชื้อราออกไป ยางจะกลับมาไหลได้ปกติ นั่นคือยางตายนึ่ง ถึง ยางไม่ออก คำว่ายางไม่ออกคือยังไหลเต็มร่องกรีดดีเรียบร้อยแต่มันไหลน้อยนั่นคือยางไม่ออก ยางไม่ออกก็มีอยู่หลายกรณีตั้งแต่กรณีที่ว่าบรรยากาศไม่ดี มืดคว้ามืดขน หรืออากาศเย็นเกิน หรืออากาศร้อนเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมาะสม มันก็เลยออกน้อย หรือว่า ฝนแล้งนานเกินไป ฤดูแล้งมันก็ไม่ออกนั่นก็คืออยู่ที่บรรยากาศอยู่ที่ต้นยางต้นยางเล็กต้นยางใหญ่มันก็ออกไม่เท่ากันแล้วนั่นคือยางไม่ออก ส่วนใหญ่ยางไม่ออกทำง่ายมากก็คือการบำรุงให้ต้นยางสมบูรณ์ดี มีดกรีดยางต้องคมกรีดยางให้ตรงเวลากรีดตอนไหนก็ไปกรีดตอนนั้นในวันถัดไปเพื่อให้ต้นยางได้พักครบ24ชั่วโมงยางมันถึงจะออกดี ทีนี้เรามาย้อนกลับไปที่คำถามคือยางตายนึ่งรักษาอย่างไรยางตายนึ่งรักษาไม่ได้ถ้าเป็นยางตายนึ่งเพราะสายพันธุ์บกพร่องไอ้ที่กรีดตรงไหนแล้วไม่ออกกรีดตรงไหนแล้วเปลือกหนากรีดตรงไหนเข้าไปถึงเปลือกเป็นแก่นสีแดงพวกนี้จะเป็นเพราะสายพันธุ์จะต้องให้มัน ฟื้นฟูตัวมันเอง ถึงยางไม่ออก ยางไม่ออก พาราไวท์คนขี่ม้าเลย พาราไวท์คนขี่ม้าช่วยในการบำรุง เป็นปุ๋ยน้ำให้ท่านสามารถพาไปทาที่เหนือร่องกรีด นั่นคือยางออกแน่นอน 1 เดือนใช้หนึ่งครั้ง และหลายคนบอกว่า ใช้ไปนานๆ ยางไม่ออก ถูกต้อง ใช้ไปนานๆ ยางไม่ออก เพราะท่านได้ใช้เพียงแค่ครั้งเดียว เพราะเราบอกว่าพาราไวท์คนขี่ม้าใช้เดือนละครั้ง ยางมันออกเดือนเดียว ถึงทีนี้ท่านจะใช้ครั้งเดียว แล้วจะให้ออก 4-5 เดือน ให้ออก 1 ปี เป็นไปไม่ได้ จะต้องใช้เดือนละครั้ง นั่นแหละครับผม หนุ่มทองแดงมาทำความเข้าใจให้พี่น้องได้รู้ว่า ยางตายนึ่งมันรักษาไม่ได้ แต่ถ้ายางติดโรคที่เป็นแค่เขาเรียกว่าตายนึ่งชั่วคราว พวกนี้รักษาง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ ผม Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือน สนใจติดต่อทักแชทได้เลย สวัสดีครับ